3 สิ่งที่ทำให้ธุรกิจอยู่ไม่รอดนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของ 3 สิ่งที่ทำให้ธุรกิจอยู่ไม่รอดนะคะ ค่ะผู้ประกอบการอย่างพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่นะคะ3สิ่งที่ทำให้ธุรกิจเราเจ๊งหรือว่าไปไม่รอดนะคะส่วนใหญ่เกิดมาจาก 3 เรื่องนะคะ ยิ่งธุรกิจที่เป็นธุรกิจ SME เนี่ยต้องระวังใน 3 สิ่งเรื่องพวกนี้อย่างมากๆนะคะ 1 ค่ะ เรื่องของการลงทุนเกินขนาดนะคะ เนื่องจากว่าธุรกิจเรานะคะเพิ่งจะเริ่มบางคนนะคะ ลงทุนในเรื่องของที่ดิน อาคารสิ่งปลูกสร้างเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวอาคารออฟฟิศนะคะและสุดท้ายคือเรื่องของรถยนต์นะคะ พวกเราเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เราก็จะลงทุนพวกนี้เกินขนาดไปทั้งๆที่เรายังไม่ได้วางแผนเรื่องของรายได้เรื่องของยอดขายยังไม่ทราบเลยว่ายอดขายจะเป็นยังไงนะคะ แต่เราลงทุนพวกนี้ไปมากเกินไป พอมันเกิดเหตุการณ์ที่มากระทบนะคะทำให้ cash flow เราติดนะคะ แล้วก็บางคนนะคะลงทุนโดยใช้1นะคะอาจจะเป็นเงินทุนจดทะเบียนบางส่วน 2 เงินกู้ยืมบางส่วน หรือแม้กระทั่งเงินเก็บของพวกเรานะคะอาจจะเอามาลงทุนในธุรกิจมากเกินไป พอยอดขายไม่เป็นไปตามเป้านะคะไอ้เงินที่เราลงทุนไปพวกเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเนี่ยมัน return กลับมาเป็นเงินสดไม่ได้เท่าของเก่านะคะ เนื่องจากเรื่องของทรัพย์สินพวกนี้ค่ะเมื่อเราลงทุนไปแล้วนะคะ มันลงแล้วลงเลย เพราะว่าเงินสดมันใช้ทันทีเลย แล้วก็มันถูกทยอยตัดเป็นเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายในรูปของค่าเสื่อมราคา ดังนั้นค่ะพี่เก่งแนะนำว่าในช่วงของการเริ่มต้นการทำธุรกิจนะคะ เราไม่ควรจะลงทุนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือหรือเครื่องจักรอุปกรณ์สำนักงานต่างๆ มากเกินไปอยากให้ค่อยๆเริ่มทีละหน่อยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของระบบผลิต อย่างเช่นเครื่องจักรหรือว่าพวกโรงงานต่างๆ อาจจะค่อยๆทำทีละหน่อยนะคะ ค่อยๆทำทีละลายผลิต เราค่อยๆดูว่าธุรกิจเราไปได้จริงหรือเปล่านะคะ เราค่อยขยาย เพราะว่าการขยายทุกครั้งการต่อยอดธุรกิจทุกครั้งต้องใช้เงินสดทันทีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินทุนหมุนเวียน ไม่ว่าจะเป็นกำไรสะสม ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มทุน หรือว่าเป็นเรื่องของการกู้ยืมเงินแบงค์นะคะ อีกอันนึงคือเรื่องของถ้าเป็นธุรกิจบริการนะคะ เราก็จะมีการจ้างงานมากเกินไป เช่น มีพนักงานเข้ามาในอัตราที่ไม่จำเป็นมากเกินไป หรือว่าบางอย่างเนี่ยเราทำงานเรียกว่าเราหมุนงานกันได้นะคะ rotate งานกันได้ เจ้าที่1คนอาจทำงานได้หลายตำแหน่ง ก็อาจจะต้องใช้คนที่มี multifunction นิดนึงนะคะ ช่วงของแรกของการทำธุรกิจพี่เก่งก็ไม่อยากให้ลงทุนในเรื่องของตัว fixed cost มากเกินไป ตัวเงินเดือนนะคะเป็นค่าใช้จ่าย fixed cost ถ้าเราจ้างพนักงานมากเกินไปกว่าสเกลของธุรกิจเรานะคะเลิกจ้างก็ยากนะคะพอถึงจุดหนึ่งที่ธุรกิจเราไปไม่ได้หรือว่ามัน downsizing นะคะ เราต้องลดเรื่องของพนักงาน ซึ่งทั้งหมดต้องใช้เงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลิกจ้างต่างๆ หรือว่าการที่จะต้องจ่ายพวกค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อให้พนักงานนะคะลดตาม size scale ที่เราพอรับไหวนะคะ หรือแม้กระทั่งเราก็ต้องมีเรื่องของการต่อรองต่างๆ เพื่อให้พนักงานเนี่ยไม่เกิดการฟ้องร้องนะคะ ค่ะทีนี้ในเรื่องของตัวการลงทุนทั้งเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงตัวคนเนี่ยนะคะ พี่เก่งแนะนำว่าธุรกิจในช่วงของการเริ่มต้นหรือว่าการที่จะขยายธุรกิจในแต่ละ step นะคะถ้าเราอันไหนนะคะสามารถเช่าได้ก็เช่าไปก่อนนะคะ หรือว่าใช้ฟรีแลนซ์ไปก่อนก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเพื่อทำให้ตัวค่าใช้จ่าย fixed cost เราไม่สูงเกินไป หรือว่าทำทุกอย่างจาก fixed cost ให้เป็น variable cost นะคะทำค่าใช้จ่ายคงที่เป็นค่าใช้จ่ายผันแปรนะคะเวลาเราต้องลดค่าใช้จ่ายเนี่ยมันลดได้ทันทีนะคะไม่ต้องลำบากใจที่จะต้องไปใช้เงินมาเลิกจ้างหรือว่าต้องเอาเครื่องจักรไปขายเป็นซากอะไรพวกนี้นะคะเพื่อจะเอากระแสเงินสดกลับเข้ามานะคะอันนี้ต้องระวังนะคะเป็นหัวใจของการทำธุรกิจเรื่องนึงเลยนะคะเรื่องที่2ค่ะก็คือเรื่องของตัวกรรมการหรือว่าผู้มีอำนาจในการบริหารธุรกิจนะคะใช้เงินไม่ค่อยเป็นระเบียบเนื่องจากว่าเราพอเป็นเราเป็นเจ้าของนะคะกระเป๋าเงินเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเงินของบริษัทหรือว่าเงินส่วนตัวของเราเองเนี่ยเราค่อนข้างจะใช้กันปนไปปนมานะคะไม่มีการจัดระเบียบเรื่องของการเงินผลที่ตามมาคือว่าเราก็เอาเงินบริษัทมาใช้ส่วนตัวนะคะเงินส่วนตัวเราก็ใช้หมุนกันไปหมุนกันมาทำให้เราไม่สามารถจะจัดการเรื่องกระแสเงินสดได้เลยอันนี้ค่ะเป็นหัวใจสำคัญเช่นเดียวกันเพราะว่าที่พี่เก่งปิดงบการเงินหรือว่าดูแลลูกค้ามานะคะ1ค่ะพอเงินเข้ามาเรารับเงินจากลูกค้ามานะคะ1นะคะกรรมการถอนไปใช้ส่วนตัวหมดทำให้ไม่มีกระแสเงินสดในบริษัทนะคะ2เราไม่มีการแยกกระเป๋าว่าอันนี้คือบัญชีของบริษัทอันนี้คือบัญชีส่วนตัวนะคะบางทีเราก็ให้ลูกค้าโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวเราแล้วก็หมุนกันไปหมุนกันมาแบบนี้ค่ะมันเลยทำให้เราไม่สามารถที่จะจัดการตัวเลขได้นะคะค่ะแล้วก็อีกอันนึงที่เกิดปัญหาที่พี่เก่งเห็นทุกงบเลยนะคะคือเรื่องของตัวลูกหนี้เงินให้กู้ยืมกรรมการเนื่องจากเราเนี่ยค่ะ1นะคะเราไม่ค่อยตั้งเงินเดือนตัวเราเอง2เราซื้อของมาใช้ในกิจการเราก็ไม่ค่อยเปิดบิลทำให้เวลาเราเนี่ยค่ะถอนเงินออกไปใช้เป็นก้อนๆเพราะเราไม่เคยจัดระเบียบด้านฝั่งค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะเราก็เลยเอาเงินของบริษัทนะคะไปใช้ส่วนตัวไม่ว่าจะไปใช้ค่าใช้จ่ายส่วนตัวเราเองค่าใช้จ่ายเรื่องลูกอะไรต่างๆนะคะมันเลยทำให้เราเนี่ยค่ะในฝั่งของงบการเงินเนี่ยทางนักบัญชีเองเขาก็จะเอาตัวรายการพวกนี้ค่ะที่มีการถอนเงินไปเป็นก้อนๆนะคะก็จะบันทึกบัญชีเป็นลูกหนี้กรรมการไว้พอถึงจุดนึงเนี่ยค่ะพอเรามาดูงบกันอีกทีนะคะโอ้โหลูกหนี้กรรมการเราก้อนมันเริ่มเลยพอเราจะเคลียร์ปัญหาพวกนี้มันก็เคลียร์ยากนะคะเพราะว่า1กำไรสะสมมีก็จริงนะคะแต่ว่าเงินไปอยู่ที่ลูกหนี้กรรมการหมดเงินสดในบัญชีไม่มีเลยอันนี้ค่ะเราจะต้องแก้ไขยังไงอันนี้ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทางนักบัญชีเองที่มาต่อยอดงานหรือมาแก้ไขงานเองก็ค่อนข้างจะแก้ไขลำบากนะคะที่ต้องอธิบายให้กับลูกค้าเข้าใจว่าสิ่งพวกนี้ต้องมีการวางแผนแล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยในการใช้เงินตั้งแต่ทีแรกนะคะพี่เก่งก็แนะนำว่าในประเด็นนี้ก็คือ1นะคะต้องแยกกระเป๋าเงินอย่างชัดเจน2ต้องตั้งเงินเดือนของตัวเองนะคะแล้วก็ใช้จ่ายให้มีระเบียบวินัยด้วย3นะคะเวลาลูกค้าโอนเงินเข้ามาก็ให้โอนเงินเข้าบริษัทจะได้เอาเงินบริษัทนะคะไปใช้จ่ายให้มันถูกต้องนะคะไม่ควรเอาเงินเข้าบัญชีตัวเองนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะเวลาเราซื้อของแทนบริษัทหรือว่าจะเป็นการรูดการ์ดนะคะเราก็ควรจะเอาบิลมาเบิกให้ครบถ้วนหรือแม้กระทั่งบัตรเครดิตที่เราใช้จ่ายค่า Facebook หรือว่าซื้อของแทนบริษัทนะคะถ้าให้ดีนะคะเราแยกบัตรไปเลยค่ะอันนี้บัตรเครดิตที่เอาไว้ซื้อของให้บริษัทอันนี้บัตรใบนี้บัตรเครดิตที่เอาไว้ใช้ส่วนตัวนะคะอันนี้จะทำให้เราเองนะคะจัดการเรื่องการเงินได้ดีขึ้นนะคะอันนี้พี่เก่งก็อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้กับพวกเราด้วยค่ะค่ะเรื่องที่3ค่ะที่ทำให้ธุรกิจเราไปไม่รอดคือเรื่องของผู้บริหารนะคะไม่ให้ความสำคัญกับข้อมูลทางด้านบัญชีและการเงินนะคะพี่เก่งเห็นส่วนใหญ่ค่ะ 99 เลยนะคะผู้บริหารเราก็เน้นแต่งานหน้าบ้านเน้นแต่งานการขายไม่เคยให้ความสำคัญกับงบกำไรขาดทุนงบดุลหรือว่าข้อมูลทางการเงินเรื่องอะไรบ้างคะที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของงานหลังบ้านคือ1นะคะเรื่องของงบการเงินเรื่องของระบบการบริหารงานบุคคลนะคะหรือว่าเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างพวกนี้ค่ะเป็นงานหลังบ้านที่เราต้องให้น้ำหนักแต่เรื่องบัญชีการเงินนะคะถ้าเรานะคะให้น้ำหนักกับมันมากขึ้นเนี่ยหนึ่งนะคะเราก็จะทำบัญชีด้วยมาตรฐานบัญชีเล่มเดียวเนื่องจากการทำบัญชีเล่มเดียวค่ะเราก็จะมีข้อมูลที่เอามาจัดการได้เนื่องจากว่าข้อมูลแต่ละที่มันตรงกันนะคะเพราะบางคนนะคะข้อมูลของเซลล์ก็แบบนึงข้อมูลของฝ่ายผลิตก็แบบนึงข้อมูลบัญชีก็แบบนึงไม่เคยมีอะไรตรงกันเลยนะคะก็เลยไม่รู้ว่าจะบริหารจัดการยังไงหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวระบบหน้าบ้านหลังบ้านที่ไม่ไปให้มันสอดคล้องกันนะคะบางคนเน้นแต่ยอดขายเน้นแต่การขยายธุรกิจแต่งานหลังบ้านตามไม่ทันนะคะพอตามไม่ทันเนี่ยทุกอย่างมันก็ทำให้เราไม่มีกระจกสะท้อนธุรกิจของเราเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำให้หน้าบ้านหลังบ้านเดินหน้าไปพร้อมกันแล้วก็จะทำให้ธุรกิจเราค่ะเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยอันนึงนะคะที่เก่งอยากจะแนะนำคือเรื่องของการใช้ Software บัญชีนะคะถ้าเราเป็นธุรกิจเล็กๆเราใช้ Software บัญชีเล็กๆก็ได้ค่ะก็มี Software ขนาดย่อมเยาให้เราใช้นะคะหรือว่าในช่วงที่เราขยายกิจการแล้วเราต้องการจะเติบโตนะคะเราสามารถที่จะลงทุนเป็นโปรแกรม ERP ก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวนี้ ERP เองก็ราคาไม่แพงแล้วก็ทำให้การทำงานทั้งระบบนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นข้อมูลต้นทางถึงปลายทางถึงบัญชีนะคะคีย์ข้อมูลครั้งเดียวมันสามารถจะวิ่งไปถึงบัญชีการเงินได้เลยนะคะทำให้ข้อมูลทุกฝ่ายตรงกันแล้วก็เอามาวิเคราะห์ได้อย่างรวดเร็วค่ะอันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พี่เก่งอยากให้ความสำคัญกับระบบงานหลังบ้านนะคะที่ผู้ประกอบการจะต้องให้น้ำหนักเรื่องนี้อย่างมากๆเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าในวันหนึ่งที่เราขยายเติบโตนะคะข้อมูลมีความสำคัญกับพวกเรามากๆธุรกิจที่เขาเติบโตนะคะไม่ว่าจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เขาก็มาจากการที่เป็นธุรกิจเล็กๆเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเขามีการวางแผนมีการลงทุนเรื่องระบบงานหลังบ้านวันหนึ่งที่เขาโตวันหนึ่งที่เขามีนักลงทุนมาจอยธุรกิจด้วยกันหรือว่ามีการเพิ่มทุนต่างๆนะคะเขาก็พร้อมและมีความน่าเชื่อถือเรื่องข้อมูลแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตไปข้างหน้านะคะก็ไม่ต้องมากังวลเรื่องที่จะต้องมาแต่งเนื้อแต่งตัวตัวเลขหลังบ้านกันใหม่อันนี้ค่ะก็เป็นสิ่งที่พี่เก่งฝากพวกเราไว้นะคะค่ะพี่เก่งก็ขอสรุปในเรื่องของตัว3สิ่งที่ทำให้ธุรกิจไปไม่รอดไว้ประมาณนี้นะคะ ค่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ